นี่โอ้ เฮ้ย นี่ฉันไม่ได้โดนรถชนเหรอที่นี่ที่ไหนอะ โอ้ นี่ฉัน ทะลุมิติมาอยู่ในยุคโบราณของราชวงศ์มหาอัมพรเจ้าของร่างเดิมเป็นบัณฑิตยากจนที่สอบขุนนาง3 ปีก็ยังไม่ผ่านแถมไม่มีเงินกินข้าวจนอดตายทำไมเปิดเรื่องได้แย่จังวะ
แจกเมียแล้วแจกเมีย บัณฑิตซุนยื่นเอ๋ยอยู่ทำไมเรียกไปสิหากไปช้าไม่มีเมียให้รับต้องไปเป็นทหารนะ
แจกเมียเหรอ
บัดนี้มหาอัมพรของเรากำลังทำศึกกับมหาการสถานการณ์รบตึงเครียดสูญเสียทหารแนวหน้าจำนวนมากตามกฎหมายบุรุษที่ยังไม่แต่งงานทุกคนต้องเลือกเมียหนึ่งคนจากบรรดาสตรีเหล่านี้เพื่อมีลูกหลานเพิ่มจำนวนประชากรให้กับแผ่นดินของเราออกมา
หากได้เลือกเมียจริงๆก็ดีเหมือนกัน เฮ้ย
นี่เหตุใดถึงหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ
แบบนี้จะเอาแต่งเมียได้อย่างไรกัน
จัดมารุ่นใหญ่เลยเนี่ย
หน้าตาระดับนี้ในยุคสมัยนี้ก็แจกฟรีด้วยเหรอสวัสดิการดีเกินไปแล้วมั้ง
ตายเท้าข้าเอาคนนี้คนนี้ขาว
พวกต่ำช้ากล้าดีมาหมายตาข้าสมควรตายยิ่งนะ
ใครพูดอยู่อ่ะอ๋อ
คนนี้ผิวขาวหน้าสวยขายาวมองแล้วสวยจริงข้าขอคนนี้
ขี้เหร่มากอย่าเข้ามา
อย่าบอกนะว่าฉันได้ยินเสียงในใจของผู้สาวๆเหล่านี้ได้
ตรวจพบคนที่เหมาะสมกับ host ทำการผูกพันระบบความชื่นชอบเจ้าวันเอ๋อค่าความชื่นชอบ0กู้จือเจี้ยนค่าความชื่นชอบ1ชูชิงเฉิงค่าความชื่นชอบ2เมื่อค่าความชื่นชอบเพิ่มขึ้นจะได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง
อ๋อฉันได้รับระบบของวิเศษคู่กายผู้ข้ามภพ ฉันได้รับระบบของวิเศษคู่กายผู้ข้ามภพ
ราชสำนักให้สวัสดิการพวกเจ้าพวกเจ้าก็ต้องตอบแทนแนวหน้าสงครามตึงเครียดพวกเจ้าแต่งเมียไปหนึ่งคนก็ต้องจ่ายเสบียงเพิ่ม50 ช่างตัวข้าเองยังกินไม่อิ่มเลยแล้วจะเอาเสบียงมากมายมาจากไหนไม่เอาแล้วข้าไม่เอา
ข้าไม่เอา
ห้ามไปไหนทั้งนั้นตามกฎหมายแล้วบุรุษที่ยังไม่ได้แต่งงานก็ต้องแต่งเมียเป็นหนึ่งคนไม่เช่นนั้นจะถูกส่งไปเป็นทหารแนวหน้า
ทำเช่นนี้ได้อย่างไรน่ะ
ไปเป็นทหารแนวหน้าก็มีแต่ตายสถานเดียว
นั่นน่ะสิ
จะทำยังไงกันดีจำกัดเวลาทูบหนึ่งดอกตอนนี้เริ่มเลือกได้
ไม่คิดเลยว่าทายาทตระกูลแม่ทัพเช่นข้ากลับต้องมาถูกเลือกเหมือนสตรีในหอนางลม
ข้าเลือกนางตัวใหญ่เอวหนาต้องทำงานเก่งแน่ ไปกันฮูหยิน
เจ้า พร้อมเรากับแผ่นกระดาษข้าไม่เอาเจ้าหรอกคนนี้สิแข็งแรงดี
นี่มันเลือกเมียหรือแรงงานทาสกันแน่ แบบนี้จูบลงด้วยเหรอ
มัวอึดอัดอะไรอยู่เจ้านั่นแหละมานี่
อ๋อ
รีบเลือกเร็วเข้า
สามคนนี้ดีหมดเลยเลือกคนไหนดีล่ะ
ข้าเป็นถึงพระราชธิดา ต่อให้ตายก็ไม่มีทางลดตัวไปแต่งกับคนบ้านนอกเช่นนี้หรอก
คนนี้เป็นถึงองค์หญิงแห่งราชวงศ์มหาการคงยังไม่มีใครรู้ฐานะที่แท้จริงของนางไม่อย่างนั้นคงไม่ถูกจับมาที่นี่
คนผู้นี้ดูท่าทางซื่อสัตย์หากแต่งกับเขาแล้วค่อยหาโอกาสล้างแค้นภายหลังก็นับว่าไม่เลว
คนนี้น่าจะเป็นบุตรีตระกูลแม่ทัพที่ถูกใส่ร้ายฝีมือเหนือชั้นหากเรื่องนางก็น่าจะปกป้องฉันได้
ท่านพี่ละค่ะละค่ะชิงเฉิงจะตอบแทนบุญคุณท่านแน่นอน
ขนาดนี้เลยถ้าแต่งกับนางคงจะสบายไม่น้อยเลยเรา
ยืนบื้ออะไรอยู่หากยังชักช้าก็ไปเป็นทหารแนวหน้า
อ๋อได้ข้าเลือก
คำเตือน host จะตายทันทีหากทิ้งเป้าหมายความชื่นชอบจากคนใดคนหนึ่งไป
ชาติก่อนแม้แต่แฟนฉันยังไม่กล้ามีพอทะลุมิติมันนี่แค่แต่งขาดไปคนหนึ่งก็ยังไม่ได้ข้าเอาหมดเลย
อะไรนะเจ้าเอาหมดเลยหรือ
นี่มันไม่รู้จักเป็นตายจริงๆ
เจ้าเอาไปหมดแล้วตอนกลางคืนข้าจะเล่นอะไรล่ะ
พวกเราที่เลือกก็ล้วนถูกบังคับกันทั้งนั้นแต่เจ้าหมอนี่กับเลือกทีเดียว3 คนข้าคอยดูว่าถึงตอนนั้นเจ้าจะเอาเสบียงจากไหนมา
สามนางนี้ผอมราวกับแผ่นกระดาษแค่ดูก็รู้ว่าทำงานอะไรไม่ได้เลยซุนเจียนเตรียมตัวอดตายได้เลย
เกิดในกลียุคได้พบผู้มีพระคุณถือเป็นวาสนาของชิงเฉิง นับว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ
พวกมักมากกลับพูดเรื่องลามกให้ฟังดูดีรอข้าหนีกลับไปมหาการได้ข้าจะจัดการเจ้าซะ
เจ้ายโสโอหังเกินไปแล้วเห็นที่ต้องสั่งสอนเสียหน่อย
ไอ้หนุ่มข้าจะมารับเสบียงในเดือนหน้าหากเจ้าเอามาให้ไม่ได้ข้าก็จะตัดหัวเจ้าตามกฎหมาย
พ่อหนุ่มนี่ช่างโชคดีจริงๆ
กลับบ้าน
เช่นนั้นน้องหญิงทั้งหลายกลับบ้านเรากันเถอะ
ซุนเจียน เจ้าเลือกทีเดียว3 คนตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะไหวเหรอเจ้ามีเมีย3 คน เดือนหนึ่งก็ต้องจ่ายเสบียง150 ชั่งเจ้าจะจ่ายไหวเหรอ อย่าให้ถึงตอนนั้นแล้วต้องมาเดือดร้อนสกุลซุนของเรานะ
เขาชื่อซุนเฮาเป็นคนเลวสุดๆก่อนหน้านี้ก็เป็นคนแย่งเงินค่ารักษาของเจ้าของร่างเดิมไปทำให้เจ้าของร่างเดิมป่วยตายอย่างทรมานตอนนี้ข้าได้ครองร่างนี้แล้วเจ้าสัตว์เดรัจฉานนี่ต้องชดใช้อย่างสาสม
ข้ากำลังพูดกับเจ้าอยู่นะหูหนวกหรือไงอ๋อ
เออ นี่
เจ้ากล้าผลักข้าเหรอข้าไอเศษสวะนี่ซะ
อ๋อ เฮ้ย
ถอยไปซะ ถอยไปซะ
แหมคนสวยนี่ยังไม่ทันได้แต่งเลยก็เริ่มดูแลแล้วเหรอข้าจะบอกให้นะคนที่เจ้าจะแต่งด้วยนั้นมันเป็นแค่เศษสวะปกติอยู่ต่อหน้าข้ายังไม่กล้าหายใจแรงเลยด้วยซ้ำข้าให้มันลอดวางขามันก็ไม่กล้าปฏิเสธสักคำคงเพราะวันนี้พวกเจ้าสามคนหน้าตางดงามถึงได้กล้าฮึกเหิมขึ้นมา
เจ้านี่
เศษสวะ มานี่มาคุกเข่าลง อย่าหลบอยู่แค่หลังสตรี
บุรุษผู้เนี้ย ดูจะเป็นคนไม่เอาไหนจริงๆจะมาเป็นสามีข้าได้ยังไง
โอ้อย่าน้องหญิง ช่างเถอะ มาช่วยข้าตรงนี้มานะเมื่อครู่ท่านเจ้าหน้าที่ก็พูดแล้วการมีทายาทให้มหาอัมพรเป็นพระราชองค์การของฝ่าบาทเจ้าคิดจะขัดเหรอ
ข้า
ไต่เท้าไต่เท้าจัดการเลย
นี่เจ้าเฮ้ย
หล่นหาที่ตาย บังอาจขัดพระราชโองการโทษคือตาย
ข้าน้อยไม่กล้า ข้าน้อยแค่ล้อเล่นกับเขาเท่านั้นเองขอรับ ข้าน้อยแค่ล้อเล่นกับเขาเท่านั้นเองขอรับ
พวกขี้ขลาดรังแกแต่คนอ่อนแอรอให้ข้าได้รับรางวัลจากระบบก่อนเถอะข้าจะจัดการเจ้าเป็นคนแรกน้องหญิงทั้งหลาย กลับบ้านกับข้า
ไอ้เศษสวะกล้าประจานข้าต่อหน้าคนอื่นข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้
บ้านอาจจะโทรมไปหน่อยนะน้องหญิงอย่าได้รังเกียจเลยนะคะฮะ สภาพแบบนี้ถ้าเป็นชาติก่อนอย่าว่าแต่จะแต่งเมียเลยหมาเห็นก็ยังส่ายหัวหนูเข้ามาก็ยังร้องไห้วิ่งหนีออกไป
ไม่รังเกียจหรอกเจ้าค่ะหากไม่ใช่เพราะท่านพี่ข้าก็คงถูกส่งไปเป็นนางโลมในกองทัพแล้วท่านพี่ช่วยข้าไว้ข้าจะอยู่กับท่านพี่ดีๆแน่นอน
เมียคนนี้ช่างดีจริงๆค่าความชื่นชอบพุ่งเอาพุ่งเอา
เฮ้ยจนขนาดนี้ไม่ต้องรอถึงเดือนหรอก3 วันก็คงอดตายแล้วมีอะไรให้น่าซาบซึ้งใจกันน่ะ
นี่เจ้าถึงกับติดลบแล้วเหรอ
ท่านพี่อย่าโกรธไปน้องไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้วเจ้าค่ะ
ข้ามัวแต่คุยจนลืมต้อนรับพวกเจ้าไปเลยอ่ะมาพวกเจ้ามานั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวข้าไปทำของกินให้
อืม อืม เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
พี่สาวทั้งสองต่อไปนี้พวกเราคือครอบครัวเดียวกันแล้วข้าชื่อฉูชิงเฉิงเดิมทีบ้านข้าทำการค้าที่เมืองวิจิตรแต่ถูกคนชั่วปองร้าย พ่อแม่เสียชีวิต ทรัพย์สมบัติก็ถูกชิงไปหมดจึงร่อนเร่มาถึงที่นี่ ชิงเฉิงยินดีร่วมมือกับพี่สาวทั้งสองดูแลครอบครัวนี้ให้ดีเจ้าค่ะ ข้ากู้จือเจี้ยน พอรู้วิชามวย หากบุรุษผู้นั้นกล้าบังคับใจเจ้า ข้าจะลงมือเอง
อย่าเพิ่งพูดเรื่องครอบครัวเดียวกันเลยคิดหาวิธีไม่ให้อดตายก่อนดีกว่า
ระบบรีบเอารางวัลมาเร็วเข้า
ตรวจพบความชื่นชอบของฉูชิงเฉิงคือ 25 สามารถจับรางวัลได้1 ครั้ง
จะอดตายอยู่แล้ว เอาเสบียง เฮ้ย น้ำมันข้าวสารบะหมี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้เสบียงข้ามากกว่าคนทั้งหมู่บ้านรวมกันอีก เอ๊ย
ท่านพี่ไม่เหมือนคนชอบพูดจาโอ้อวดในเมื่อเขาบอกจะทำของกินให้เรายังไม่ปล่อยให้เราหิวแน่นอน
เหลวไหล จนแบบนี้อย่างเก่งก็แค่ออกไปขุดรากหญ้ากับเปลือกไม้มาประทังชีวิตของแบบนั้นน่ะ องค์หญิงอย่างข้าไม่กินหรอก
ทุกวันนี้มหาอัมพรมีจักรพรรดิโง่เขลาบ้านเมืองกระศึกสงครามถ้ายังมีภัยธรรมชาติต่อเนื่องคนธรรมดาทั่วไปไม่อดตายก็ถือว่าโชคดีแล้ว เมื่อครู่ข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นเพียงบัณฑิตยากจนแบกของไม่ไหวยกอะไรก็ไม่ขึ้น ในกลียุคเช่นนี้จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร
น้องหญิงทั้งหลายข้ามาแล้ว มา
นี่คืออะไรหรือเจ้าคะหอมจังเลย
ฮะเขามีเสบียงจริงๆด้วย
ท่านพี่นี่มันช่างอร่อยยิ่งนักแม้แต่ตอนที่บ้านข้ารุ่งเรืองที่สุดข้าก็ยังไม่เคยกินของอร่อยเช่นนี้มาก่อนเลย
อร่อยใช่ไหม
อย่าขี้ประจบ นั่นน่ะเพราะเจ้าไม่เคยเห็นโลกกว้างข้ากินดีอยู่ดีมาตั้งแต่เด็กอาหารหรูหราเลิศรสข้าเคยกินมาหมดแล้ว
มาน้องหญิงลองดู
ใครเป็นน้องของเจ้ากันข้าเป็นถึงองค์หญิงจะลดตัวมาอยู่กับคนธรรมดาได้ยังไงตอนนี้ที่อยู่ด้วยก็เพราะไม่มีทางเลือกเท่านั้นแหละ
ค่าความชื่นชอบของผู้หญิงคนนี้เพิ่มยากเหลือเกินแต่หากทำให้เพิ่มได้จะมีรางวัลที่มากขึ้นหรือเปล่านะองค์หญิงน้อยคอยดูว่าข้าจะบดขยี้ความหยิ่งผยองของเจ้าอย่างไร
ในนี้ มีเนื้อด้วย
<laughs>
เขาจนป่านนี้ยังใส่เนื้อสัตว์มาในอาหารให้เรา ฝากชีวิตไว้ได้จริงๆ
เขามีเนื้อสัตว์ได้ยังไงอ่ะ
ตราบใดที่พวกเจ้าใช้ชีวิตอยู่กับข้าดีๆต่อไปจะได้กินเนื้อสัตว์ทุกมื้อ
ของสิ่งนี้มันอร่อยขนาดนั้นจริงเหรอ
เป็นอย่างไร
ยอดมากข้าไม่เคยกินของอร่อยเช่นนี้มาก่อนเลยอะ
ที่แท้ก็เป็นพวกชอบกินนี่เอง ร้อน
ท่านพี่นี่ก็3 ทุ่มแล้วควรเข้านอนได้แล้ว
อ๋อ
คืนนี้ข้าจะนอนเตียง
ข้านอนพื้น ท่านพี่ เช่นนั้นค่ะ
เช่นนั้นเจ้า
ท่านพี่ เช่นนั้นค่ะ
แม่ จะนอนแล้วเหรอ
เจ้ามาทำอะไร
ข้าเดาว่าเจ้าคงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วฮะก็เลยเอาข้าวมาให้นี่ไง
ผีเข้าหรือไง
นี่ไม่มีคนนอกข้าจะไม่อ้อมค้อม ข้าเอาข้าวถุงนี้มาให้ก็เพราะว่าอยากร่วมคืนวสันต์กับเมียอกใหญ่คนนั้นของเจ้าไงล่ะ
นางเป็นถึงองค์หญิงสามแห่งมหาการเอาข้าวขึ้นรามาให้ครึ่งถุงก็คิดอยากจะมีคืนวสันต์กับนางเจ้าช่างเพ้อฝันซะจริงๆ
เจ้าขำเช่นนั้นเจ้าก็ตกลงแล้วสินะ
<laughs> ฮะ
ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าใกล้จะอดตายข้าวถุงนี้ก็คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเจ้าฮะ
ข้าวครึ่งถุงก็พอให้เราสามคนกินได้เดือนหนึ่งเจ้าเพิ่งรู้จักซุนเจียงแค่วันเดียวอีกอย่างเจ้าก็ไม่ได้เต็มใจอยู่กับเขาเหมือนอย่างน้องชิงเฉิงเขาจะเลือกอย่างไรก็ไม่ต้องพูดให้มาก
ถ้าหากข้ามีมนทินผู้คนเช่นนั้นสู้ให้ข้าตายซะดีกว่า
ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก วางใจได้ ข้าจะอ่อนโยนแน่นอน น้องหญิง ไปกับข้าเถอะ
เจ้าอย่าเข้ามานะ
<laughs>
เมื่อเทียบกับเดรัจฉานตอนนี้แล้วซุนเจียถือเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงน่าเสียดายที่ข้าทำไม่ดีต่อเขาและยังดูถูกเขาในใจเขาจะทิ้งข้าก็เป็นเรื่องสมควรแล้ว นี่คงเป็นชะตากรรมของข้า
เฮ้ย
<laughs> ฮะ อะไร ข้ารู้สึกว่าหมาอย่างเจ้าเนี่ยชอบเสแสร้งต่อหน้าสตรีจริงๆ เนี่ย คนสวยทั้งสามพวกเจ้าไม่รู้หรอก ตอนที่เขาคุกเข่าขอร้องข้าแล้วลอดวางขาข้าเพื่อขอให้ปล่อยเขาไปมันช่างเหมือนหมาจริงๆเลย <laughs> แหม พูดยังไม่ทันขาดคำก็เอาซะแล้วมา เจ้าลองแตะต้องข้าดูสิ